สวัสดีค่ะ ชื่อทิวาวันสืบสุขสถาพรนะคะ สาขาการจัดการโลจิสติกส์สำหรับธุรกิจออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสลาสินีลีเลิศนะคะ มาจากสาขาธุรกิจพาณิชย์นาวีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ นายเจษฎาหอจงเจริญนะครับ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวานะคะ มาจากสาขา Air Cargo ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรอนันตภูมิ เรียนสาขาการขนส่งสินค้าทางอากาศค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวรยุทธพิมพันธ์ครับ ชื่อบีมครับสาขา Air Cargo Management ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปริญญาคามุตวพาน ชื่อเล่นชื่อฟิลนะครับ มาจากสาขาการจัดการโลจิสติกส์หลักสูตรนานาชาติ
สวัสดีค่ะ ชื่อสวรักษ์สกุลวิรัตน์นะคะ หรือว่าเรียกว่ากัดได้เลยค่ะ จบสาขาการจัดการการขนส่งสินค้าทางอากาศนะคะ
สวัสดีครับกับผมนายพลพจน์บุรครนะครับ สาขา MRT นะครับ
ฝึกที่บริษัทการบินไทยค่ะ หนูฝึกอยู่ในคลังพัสดุอากาศยานค่ะ พี่ๆที่ทำงานน่ารักมากๆเลยค่ะ พี่ๆใจดีทุกคนเลยที่นั่น
ไปฝึกงานที่จังหวัดระยองค่ะ ในนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดค่ะ เป็น warehouse ค่ะ รับฝากของของซัพพลายเออร์ค่ะ การผลิตรถยนต์ของพวก Ford Everest Ford Ranger ค่ะ แล้วก็ส่งอะไหล่ให้ลูกค้าค่ะ
บริษัท QP ประเทศไทยจำกัดครับ เกี่ยวกับการส่งออกครับทั้งในประเทศและนอกประเทศก็คือเกี่ยวกับน้ำส้มสายชู น้ำสลัดครับ แล้วก็มายองเนสครับ คือในแผนกเป็น LG เลยครับ คือการขนส่งครับก็คือขนส่งทั้งในประเทศและนอกประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลด หรือว่าการจัดสินค้าครับ สังคมดีครับในการทำงานครับไม่เลวร้ายอย่างที่เราคิดครับ ก็คือพี่ๆในทำงานคือจะมีการแนะนำเราว่าเออเราควรทำอย่างนี้นะควรทำอย่างนี้ครับว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีอย่างนี้ครับ ก็ชอบครับเพราะว่าแบบด้วยสังคมสภาพแวดล้อมครับก็คือเป็นกันเองครับ
กรมศุลกากรค่ะ อยู่ในส่วนขาออกค่ะ ก็จะเป็นเช็คตรวจเอกสารใบคาเน่ค่ะ ที่บริษัทของทุกบริษัทจะส่งมาทางกรมศุลกากรขาออกค่ะ ก็จะเป็นคนเช็คเอกสารเพื่อไปตรวจสินค้าออกอย่างเงี้ยค่ะ สนุกค่ะ โดยเฉพาะสังคมที่อยู่อะค่ะ ป้าๆใจดีมากเลยค่ะ
บริษัท Eagle and Sea Thailand ค่ะ เป็นบริษัทในรูปแบบของ forwarder ค่ะมีทั้งการขนส่งสินค้าทางอากาศ ทางเรือ แล้วก็เป็น cross border อย่างเงี้ยค่ะฝึกในส่วนของ Transport Planning ค่ะ เป็นสังคมวัฒนธรรมที่ดีค่ะ ส่วนใหญ่ก็พี่ๆที่ทำงานดูแลดีค่ะ support ดีมาก แล้วก็ให้ความรู้ได้ดีเลยค่ะ
ก็บีมไปฝึกที่บริษัท DSV and Air and Sea นะครับ ก็อยู่ที่ฟรีโซนสุวรรณภูมิครับผม จะเป็นบริษัทเกี่ยวกับ freight ครับ ทั้งทางเรือแล้วก็ทางอากาศครับ ก็ของบีมจะฝึกในแผนกของ Billing Air Freight Export ครับ ชอบครับพี่มันสนุกมากเลยครับ จะได้เราจะใช้ทักษะ skill ในการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็การตอบเมลเขียนอีเมลด้วยครับพี่ๆที่ทำงานเป็น เป็นสังคมที่อบอุ่นมากครับแบบว่าเขาสามารถสอนเราทุกเรื่องแล้วถ้าสมมุติว่าเราสงสัยอะไรอย่างนี้เราก็สามารถซักถามแล้วก็เขาให้คำตอบได้ทันทีครับ
ผมไปฝึกงานมาจากบริษัท Continental Tires ระยองนะครับ เป็นบริษัท Manufacturing ผลิตเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับ มีทั้ง PLT Passenger Light Truck แล้วก็มีทั้ง Two Wheel ในสังคมที่ผมไปฝึกงานมานะครับเป็นสังคมของผู้ใหญ่ ซึ่งแรก ๆ ก็อาจจะกดดันนิดนึงครับ เวลาไปฝึกงาน แต่พอหลังๆมาแล้วเริ่มที่จะปรับความเข้าใจในการทำงาน ก็ถือว่าดีมากครับ พี่ๆเขาก็รู้สึกเป็นกันเองครับ
บริษัท Rio Global Logistics ค่ะ ทำอยู่ตำแหน่ง Sales Coordinator นะคะหนูว่าค่อนข้างสนุกดีนะคะ เป็นงานที่เราได้ประสานงานร่วมกับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบมีความแบบตื่นเต้นท้าทายอย่างเงี้ยค่ะ มันพี่ๆที่บริษัทนิสัยดีมากเลยค่ะ แบบว่าค่อนข้างจะเป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าทัศนคติบริษัทเนี้ยดีมากค่ะ
บริษัท Exion Thailand ครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับการนำเข้าชิ้นส่วนของปั๊มน้ำมันนะครับ หรือเป็นพวกสินค้าเหลวครับ เป็น warehouse ครับ นับตรวจสินค้าแล้วก็รับผิดชอบในคลังสินค้าครับ ก็เป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นดีครับ
ค่ะก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนในหลาย ๆ บริษัทค่ะ ได้มาคุยกันค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้เรียนออนไลน์ ไม่ค่อยได้เจอหน้าเพื่อนเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เจอเพื่อนก็รู้สึกดีใจกับเพื่อนๆที่ได้จบการศึกษาวันนี้ก็ค่ะดีใจ
ก็คิดถึงเพื่อนๆครับเพราะว่าแบบต่างสั่งหายไปนานไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดหรือว่าในการฝึกงานในการที่แบบแยกย้ายกันอยู่ต่างจังหวัดเลยครับแล้วเราได้กลับมาเจอกันครับก็คิดถึงเพื่อนๆครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากเลย
รู้สึกดีใจแบบว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยค่ะ ในระยะเวลา4 เดือนก็ได้เจอเพื่อนก็มีความสุขอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนแบบไปทำงานเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนประมาณสัก 4 เดือนนะครับในระยะเวลาฝึกงานแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือได้เจอพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ที่ไม่ได้เจอตั้งนานครับผม
วันนี้ผมได้พบเจอเพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นการจบที่ดีครับ ได้เจอเพื่อนอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มี โควิด-19 แล้วก็มี ชัตดาวน์ไป 2 ปี
จริงๆก็คือตอนที่เราเรียนอะค่ะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบ2 ปีกว่าที่เราหายกันไปเลยไม่ได้เจอกันเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้คุยกันแค่ในแชทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีงานทำงานกลุ่มก็นัดก็ไม่ได้ครบอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะพอมาได้เจอกันเนี่ยมันเหมือนแบบ ได้กลับมาเปิดโลกได้เจอกันทุกเพื่อนๆทุกคนอย่างเงี้ยงานปัจฉิมมันก็มีพวก job fair ด้วยนะคะก็จะได้รู้จักกับบริษัทมากขึ้นได้สมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันค่อนข้างจะเป็นงานที่ดี
รู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันมานาน
พูดถึงวิทยาลัยโลจิสติกส์หนูก็คงนึกถึง สังคมที่น่ารักแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ในฐานะที่เป็นนักศึกษาธุรกิจพาณิชย์นาวีก็ ประทับใจอาจารย์ในสาขาละกันนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ ดูแลตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากที่ดูแลใส่ใจเพื่อนๆ แล้วก็ หนูค่ะ
ครอบครัวโลจิสติกส์ครับสภาพสังคมแวดล้อมครับไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์แล้วก็วิทยาลัยครับเราเป็นเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวกันครับก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผมเลยครับอาจารย์อัญชลีครับ ก็คือเขาจะแบบเป็นคนคอยให้คำแนะนำปรึกษาครับนั่นคือในส่วนที่ผมอะครับผมเป็นประธานสาขาด้วยครับก็คือเราจะได้พูดคุยกันตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของมหาลัยหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนหรือรุ่นน้องเนี่ยครับเราได้พูดคุยกันเลยทำแบบให้ผมได้สนิทกับอาจารย์ครับ
อาจารย์ให้ความรู้ดีค่ะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของการเรียนที่เนี่ยดีมากเลยแบบสบายธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้ชิดกันด้วยที่ว่าขนาดของวิทยาลัยมันเป็นแยกส่วนออกมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ในรุ่นของผมผมจะประทับใจทั้งหมดก็คือเพื่อนอาจารย์แล้วก็รายวิชาครับเพราะว่าช่วงนั้นก่อนที่จะเข้าก่อนช่วงโควิดผมได้แบบว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับอาจารย์อย่างนี้ผมรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหลายๆอย่างครับผม
อย่างแรกเลยครับในตัวของอาจารย์ มีอาจารย์หลาย ๆ คนนะครับที่เขาสอนและผมก็จำ keyword ของเขามาอย่างบางคำเนี่ย การเรียน ไม่ใช่แค่เราจะต้องเรียนในตำราอย่างเดียว เราสามารถหาจากความรู้ที่ไหนก็ได้ แค่เราพยายามและตั้งใจที่จะเรียนรู้ประสบการณ์จากอาจารย์ แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตเราได้ครับ
จริงๆในวิทยาลัยเนี่ยหนูว่าอาจารย์ทุกคนอะค่อนข้างน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขอบคุณเนี่ยอยากจะขอบคุณอยู่2คนนะคะก็คืออาจารย์ส้มโอนะคะหรือว่าอาจารย์มาทุสรแข่งขันนะคะแล้วก็อาจารย์อุ๋ยนะคะอาจารย์อนัญญาบรรยงพิสุทธิ์นะคะเนื่องจากว่าอาจารย์ส้มโอเนี่ยเป็นคนที่คอย support แล้วก็สนับสนุนมาตลอดเลยนะคะส่วนอาจารย์อุ๋ยเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาตลอดนะคะ
ก็อยากฝากให้ตั้งใจเรียนนะคะ จะได้ งานดีๆ แล้วก็มีอนาคตที่ดีๆค่ะ
ค่ะก็ฝากน้องๆนะคะว่า เริ่มหาที่ฝึกงานให้ตรงกับสาขาที่ตัวเองเรียนนะคะ จะได้มีประสบการณ์เพื่อที่จะไปต่อยอดในการสมัครงานทำงานในต่อไปค่ะ
ก็ฝากถึงน้องครับคือให้น้องๆครับตั้งใจเรียนไว้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเรียนไปเราไปใช้อะไรได้บ้างแต่คือเมื่อน้องได้ทำงานจริงครับน้องจะได้ใช้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์หรือว่า วิธีการกระบวนการในการทำงานครับเราจะได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานครับ
ค่ะก็อยากให้ดูที่ฝึกงานดีๆอะค่ะไปที่กรมศุลกากรก็ได้นะคะเขาเปิดรับตลอดเลยค่ะ
ก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนเพราะว่ามันใช้ความรู้กับในการทำงานในส่วนนี้จริง ๆ ก็ขอให้น้องๆโชคดีค่ะ
ก็อยากฝากให้น้องๆแบบตั้งใจเรียนฝึกฝนภาษาอังกฤษเยอะๆ เพราะว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากในการ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกงาน การสมัครงาน ไหนจะเป็นการสอบ TOEIC ด้วย พวกนี้เขาจะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เพราะว่า ทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้าง แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราได้ภาษาอังกฤษก็จะเป็นใบเบิกทางที่ดีให้กับการทำงานครับผม
อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปกลัวว่าโลจิสติกเนี่ยจะเป็นแบบมันจะตายในอนาคตแต่หนูว่าโลจิสติกอะมันไปได้อีกไกลเลยแล้วก็น้องๆไม่ต้องคิดไม่ว่าจะทำงานจบมาแล้วทำงานไม่ตรงสายงานนะคะเพราะว่าโลจิสติกเนี่ยมีบริษัทค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ยังพัฒนาไปได้อีกเยอะอยากให้น้องๆอะเพิ่มทักษะการศึกษาพวกภาษาหรือว่าทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะเป็นนักศึกษาโลจิส63นะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ปี4ทุกๆคนนะคะทุกๆสาขาเลยก็ขอให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีความสุขในหน้าที่การงานนะคะไว้กลับมาหาพวกหนูใหม่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ พวกเราน้องๆปีหนึ่งจากธุรกิจพาณิชย์นาวีครับ ขอให้พี่ๆปี 4 ที่กำลังจะจบนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานนะครับ แล้วก็กลับมาเยี่ยมน้องๆบ้างก็ได้ครับ อยากได้ประสบการณ์ดีๆจากพี่ๆครับ
อยากบอกกับพี่ๆว่าขอให้พี่ๆโชคดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จกับการทำงานนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมวิทยาลัยเราบ่อยๆค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่สุดหล่อสุดสวยทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มีความสุขในการทำงานนะคะ รวยแล้วอย่าลืมหนูนะคะ
ครับก็ผมขอให้กำลังใจพวกพี่ๆนะครับที่ในวันปัจฉิมวันนี้นะครับพี่ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะครับในการจบการศึกษามหาลัยนะครับการทำงานในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้ครับขอให้พี่หาเงินได้เยอะแล้วก็ขอให้การใช้ชีวิตมันราบรื่นครับเพราะว่าปัญหามันค่อนข้างเยอะนะครับก็แต่ผมเชื่อครับเพราะว่าพวกพี่เรียนมหาลัยมา4 ปีมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้วการใช้ชีวิตต่อจากนี้มันคงเป็นอะไรที่ไม่ยากเกินไปกว่านี้แล้วมั้งครับ <laughs> ก็อยากอวยพรพวกพี่นะครับก็ God bless you all ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อาจารย์พี่ตานะคะ ก็จะขออวยพรให้กับนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ ได้ประสบความสำเร็จได้งานทำในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะคะ ก็ขอให้กำลังใจแล้วกัน การทำงานแรก ๆ อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ อาจารย์ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆว่าที่บัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ขออวยพรให้น้องๆว่าที่บัณฑิตทุกท่านนะครับ ขอจงประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในอนาคตนะครับ ขอให้มีสติ ขอให้มีความอดทนนะครับ อดกลั้นในการที่จะออกไปประกอบอาชีพที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ ก็ขออวยพรอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็เรียนจบหลักสูตรแล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยมีความมานะมีความภาคเพียรแล้วก็เรียนจบจนถึงวันนี้ และต่อไปดีนะคะ เด็กๆจะต้องก้าวเข้าไปเรียนรู้ในโลกกว้างแล้ว ทีนี้อาจารย์ก็ขอให้เด็กๆประสบความสำเร็จนะคะ มีเส้นทางที่ราบรื่นในการทำงานนะคะ แล้วก็อาจารย์อยากจะให้เด็กๆเนี่ยนำความรู้ที่มีนะคะ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็พัฒนาสังคมด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนดีนะคะ แล้วก็อาจารย์ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ก๊อฟนะคะ ในวันนี้อาจารย์ก็ ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยนะคะที่จบการศึกษาโชคดีทุกคน ความท้าทายรอนักศึกษาอยู่ อาจารย์เชื่อว่าความรู้ความสามารถของนักศึกษาที่ได้จากโลจิสติกส์สวนสุนันทาไป มันจะไปทำให้ความท้าทายนั้นเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดของนักศึกษาขอบคุณค่ะ
สวัสดีนักศึกษาที่รักทุกคนนะครับ ก็ยินดีกับว่าที่บัณฑิตใหม่นะครับ ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับบทบาทใหม่ของชีวิตนะครับ ยินดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็ขออวยพรนะคะให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ยังไงก็ให้นักศึกษานะคะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันปัจฉิมนะคะของนักศึกษาวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนปีการศึกษา 2562 ซึ่งน้องๆทุกคนก็จะได้เข้าสู่บริษัทแล้วก็การทำงานจริงแล้ว หลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็ได้ฝึกงานมาจนครบตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ได้ฝึกงานร่วมกับสถานประกอบการ ในนามของคณบดีวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนก็ขอกล่าวอวยพรให้กับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสในหน้าที่การงานหรือว่าได้ทำในบริษัทที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนได้มีโอกาสเติบโตในสายงานโลจิสติกส์และซัพพลายเชนและในอนาคตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆทุกคนที่ได้ ทำงานนะคะ ก็อย่าลืมวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ บ้านหลังที่ 2 ของน้องๆทุกคนนะคะ